ครับ167กับ168ลงตัวที่60กิโลกรัม สายทั้งแถบครับ เตะอยู่ไม่อยู่
แข่งล้วนๆเลยครับโอ้โหนั่นแหละครับ
เสริมปูนเสริมเหล็กหรือเปล่า เอาละครับก็ใช้ได้ครับโอ้ย้แต่ว่าโดนครับดูครับ
โอ ย ติดแล้วครับติดระดับยากครับสำหรับเจ้าพระยาครับมาแล้วครับแข้งซ้าย
โอ้โหหวดไปแต่ละโครมแต่ละโครมนี่แม่เนื้อโอ้
โอ้โห
ย
ไปสิครับแบบนี้
โอ้โหเข้ายอดหน้าเลยครับ
โอ้โห อย่างลูกพระยากับเหงียนภูไทยจากเวียดนาม
แม่ร่างกายไม่แกร่งจริงนี่น่าจะปิดฉากโอ้โดนอีกแล้วครับ ไปอร่อยจริงๆครับเจ้าพญา
มันเค็มอยู่ในแข้งซ้ายเลยครับเจ้าพระยาครับโอ้โห ไต่เข้าไปวงในซะหน่อยไปสะเทือนครับเจ้าพระยาเอาหลุดโดนอีกแล้ว โอ้ตอนนี้ได้ใจเลยครับ โอ้โหเสียงดังครับ
แม่
ซ้ายตวัดขึ้นก้านคอได้นะครับมาแล้วครับโอ้โห
โอ้ อีกแล้วครับท่าน
ยังก็ได้ยินครับ
แม่แล้วดูครับไม่ยอมทิ้งตัวเจ็บไปหมดแล้วครับโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวครับร้าวไปทั้งล่างครับ โอ้โหทั้งบนทั้งล่างทั้งกลางครับ แม่
โอ้นี่ถือว่าอยู่ในช่วง top form เลยนะครับเจ้าพระยาในตอนนั้น ใครก็ต้านไม่อยู่ครับ
โอ้โหระบมจริงๆครับเจ็บจริงๆแต่ว่าต้อง
เป็นเด็กครับแสงอาทิตย์ ดูภาพช้าครับ โอ้โหนี่ครับสัญญาณเตือนมาแล้วเลยครับ รับไปแต่ละลูกดูลูกนี้ครับ
โอ้ยเต็มกรามเลยครับแม่ไม่มีกำปั้นเลยนะครับ ฟาบเข้าไปครับโอ้โห แม่เป็นรายอื่นเหงียนภูไทยดูครับโดนแต่ละดอก ไม่มีสารเจือปนอะไรอย่างอื่นเลยครับแม่แข้งล้วนๆครับ โอ้ยซ้ายเจ้าพญาซ้ายกรุงเก่าดูครับหวดเข้าเต็มข้อเลยครับ ใครจะไปต้านไหวครับแบบนี้
นี่แหละครับแม่ไม้ศิลปะมวยไทยครับเป็นเด็กครับแสงอาทิตย์ ดูภาพช้าครับ โอ้โหนี่ครับสัญญาณเตือนมาแล้วเลยครับ รับไปแต่ละลูกดูลูกนี้ครับ
โอ้ยเต็มกรามเลยครับแม่ไม่มีกำปั้นเลยนะครับ ฟาบเข้าไปครับโอ้โห แม่เป็นรายอื่นเหงียนภูไทยดูครับโดนแต่ละดอก ไม่มีสารเจือปนอะไรอย่างอื่นเลยครับแม่แข้งล้วนๆครับ โอ้ยซ้ายเจ้าพญาซ้ายกรุงเก่าดูครับหวดเข้าเต็มข้อเลยครับ ใครจะไปต้านไหวครับแบบนี้
นี่แหละครับแม่ไม้ศิลปะมวยไทยครับ
TKO in round number 2, the red corner.
การชกจบลงในยก2ครับพร้อมกับชัยชนะของเจ้าพระยาเพชรปตอ.